ค่ะวันนี้ครูกิ๊กมาแบ่งปันเทคนิคการฝึกสูตรคูณนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ผู้ปกครองคุณครูนะคะ สามารถที่จะนำไปฝึกเด็กๆได้เลยนะคะ เทคนิคก็คือนะคะเป็นใจหลักเลยนะคะจำเป็น concept ง่ายๆไว้เลยเนาะอ่ะก็คือว่าค่อยๆฝึกเขาค่อยๆให้นะคะ ค่อยๆฝึกในที่นี้หมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นปกติเนี่ยสมมติเราฝึกเด็กๆท่องสูตรคูณใช่ไหมคะโอ้โหบางน้องๆบางคนเนี่ยฝึกท่องสูตรคูณเนี่ยได้ถึงแม่สิบสองเลยค่ะแต่พอไปถามเขาเนี่ยเช่นเจ็ดแปดเท่าไหร่ห้าหก อ่าเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่เงี้ยเขาต้องนั่งไล่ท่องตั้งแต่แรกนะคะหรือนึกนานพอเขาไล่อยู่ประมาณนี้นะคะก็คือไล่ท่องเนี่ยอืม ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะตัวเลขร้อยกว่าตัวนะคะ ต่อพอเราฝึกแบบท่องเรียงๆมาอยู่ดีๆอ่าอยู่ดีๆเราจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไปถามแล้วให้ตอบทันทีเนี่ยไม่ได้ต่อให้เกิดความเข้าใจกันแล้วแต่ความเข้าใจมันคือการบวกจำนวนที่เท่าๆกันใช่ไหมคะแต่มันเยอะมากๆเลยค่ะอ่ะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ทักษะการฝึกทักษะการจำทีนี้ทักษะการจำจะจำได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการฝึกนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราจะฝึกเขาเนี่ยอ่าเรายังไม่เคยฝึกเลยว่าอ่าถามสุ่มอะค่ะเรายังไม่เคยฝึกเลยแล้วอยู่ดีๆเราไปให้เขาทำเนี่ยแน่นอนว่าทำได้ยากมากๆนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมีกระบวนการฝึกให้เขาอ่ะสมมติเราฝึกอ่ะแบบที่เราท่องเลยนะคะแบบที่เราเคยท่องสองหนึ่งสอง สองสองสี่แบบนั้นไปเลยแต่เราก็ทำให้เสร็จเป็นส่วนๆไปนะคะ จะไปถามสุ่มแรนดอมทั้งสิบสองแม่เนี่ยไม่โอเคนะคะทำยากทำไม่ได้อะค่ะอ่ะฉะนั้นสมมติเราจะทำแม่สองเราจะทำอ่า อ่าสองหนึ่งสองประมาณ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกสมมติเราเอาสามตัวเนี่ยสามสมมติน้องเขาท่องแม่สองได้เราจะเอาสามตัวเนี่ยเราก็ ลองทายเขาอ่ะเดี๋ยวจะทายสามตัวนี้นะให้เขาแบบว่าฝึกซ้อมสามตัวนี้ก็คือสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกแบบนี้ค่ะอ่ะเราให้ก็ฝึกซ้อมไปแล้วเดี๋ยวเราจะแบบสุ่มทายอะไรประมาณนี้เช่นอ่ะสองสามเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะสองหนึ่งล่ะอ่ะสองสองล่ะแบบนี้ค่ะทำให้เขาคล่องอ่ะพอเขาคล่องตรงนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยขยับมาเป็นสองสี่ สองห้า สองหกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะทีนี้แต่ทีนี้ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยเนาะเพราะกว่าจะเสร็จแม่สองกว่าจะถึงแม่สามแม่สี่แม่ห้าอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับคอร์สของครูกิ๊กคอร์สสูตรคูณถามปุ๊บตอบปั๊บของครูกิ๊กอะค่ะมันจะ ถึงวันฝึกวันที่สิบสี่นะคะ เด็กๆก็จะได้ครบทั้งแม่สิบสองแล้วและเด็กๆก็จะแบบง่ายมากเป็นอัตโนมัตินะคะเราจะไม่ได้มาเขาเรียกว่าจะไม่ได้มาฝึกแค่ทายแค่ตรงนั้นแต่มันจะมีส่วนอื่นๆที่ อ่าเราทำให้เด็กเขาง่าย คือเขาจะจำได้เป็นอัตโนมัติ แล้วเขาจะตอบเป็นอัตโนมัติออกมาเลย แล้วก็ใช้เวลาการฝึกที่ไม่นานนะคะอ่าใช้เวลาการฝึกแค่แบบว่าถึงวันฝึกที่ สิบสี่ ในช่วงถามปุ๊บตอบปั๊บอะเด็กเขาจะได้ครบเลยอ่าแล้วครูกิ๊กก็จะมีวันอื่นๆที่ที่ไปที่ที่เป็นวันต่ออีกแต่จริงๆอ่ะเด็กเขาได้ทุกเลขแหละตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แต่ที่ที่คอร์สครูกิ๊กอะค่ะ มันจะมีไปต่ออีกเพราะว่าเด็กที่จบคอร์สไม่ใช่แค่พอกระท่อนกระแท่นได้ เด็กที่จบคอร์สจะต้องเขาเรียกว่าเป็นอัตโนมัติ แล้วก็ ได้จนแบบเขาเรียกว่าคอร์สครูกิ๊กจะเรียกว่าเซียนสุคูเลย ก็คือแบบว่าอย่างเก่งอย่างคล่องเลย เพื่อเราที่จะพัฒนาอย่างอื่นเขาด้วยนะคะไม่อ่าคือเขาเขาฝึกไปเนี่ยเขาจะได้สมาธิด้วย แล้วสมองในภาพรวมเขาจะถูกพัฒนานะคะเขาจะเรียนรู้ได้ไว และที่สำคัญเขาจะมีวินัยแล้วก็มีสมาธิมากๆเลย จบคอร์สไปจบคอร์สสุคูณไปแค่คอร์สเดียวอะแต่ว่าเขาอะไปตั้งใจเรียนวิชาอื่นๆด้วยนะคะ แล้วเขามีความภาคภูมิใจในสูตรคูณเขามาก เขาชอบคณิตศาสตร์ไปเลยค่ะ จากเด็กอ่อนคณิตเป็นเก่งคณิต เด็กเก่งคณิตก็เก่งขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าเพียงแค่เราฝึกอย่างถูกหลักอะค่ะ อ่า ฉะนั้นมันอ่าการที่มีตัวช่วยอย่างอื่นด้วยนอกจากกระบวนการเนี่ยก็จะดีนะคะ ตัวช่วยของครูกิ๊กก็ง่าย ครูกิ๊กจะมีเทคนิคต่างๆ พวก คลิปวิดีโอการฟังคลิปเสียงต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยทำให้เขาเนี่ย ฝึกได้ง่ายและเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ มันก็จะมีตัวช่วยหลายๆอย่างให้เขาด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตัวช่วยเหล่านั้นเนี่ยมันถูกมาจัดเป็นกระบวนการรายวันด้วย ยิ่งง่ายเลย ฝึกตามรายวันวันนี้ฝึกอะไรพรุ่งนี้ฝึกอะไรสบายมากนะคะ ฝึกช่วงเวลาไหนก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราให้การเรียนรู้ที่ดีกับเขาเขาก็จะรักการเรียนรักการใฝ่เรียนใฝ่รู้ก็จะเป็นเด็กที่ชอบใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยง่ายชีวิตไม่เหนื่อยนะคะ เลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นแล้วเขาก็จะรักการเรียนค่ะ
สิบสองแปด
เก้าสิบหก
แปดเจ็ด
ห้าสิบหก
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
สิบสองห้า
หกสิบ
สิบสองสิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
สิบสองเจ็ด
แปดสิบสี่
ห้าสี่
หกเก้า
ห้าสิบสี่
เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
สิบสอง
ยี่สิบ
สามหก
สิบแปด
หกแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดหก
สี่สิบสอง
แปดสิบสี่
สามสาม
เก้า
ห้าห้า
ยี่สิบห้า
แปดเจ็ด
ห้าสิบหก
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
เก้าสอง
สิบแปด
สี่เจ็ด
ยี่สิบแปด
แปดเจ็ด
ห้าสิบหก
เก้าเจ็ด
หกสิบ